สวัสดีทุกคน สวัสดียามบ่าย พามาส้มข้าว โอ้ย ตัวพุ่นแก่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่เบิ่งพุ่นน่ะ มาส้มไปไกลจ้ะ แก่เบิดละ ฝนก็ลง สิเกี่ยวทันบ่นี่พี่น้อง กับเขานะ คิดว่าสิเกี่ยวสิ้นเดือนนี้ มาที่นี่เบิ่ง อันนี้ก็ยังเขียวอยู่นี่ มันอยู่ฮ่มเนาะ ถ้ามื้อใดมีแดดแน่บ่ได้เลย ปลูกข้าวปีแรกพี่น้อง ครั้งแรกปลูกเอง ลงเองกับมือดู คนผ่านไปผ่านมาก็มีแต่คนมาสะออน อยากได้หลาย มีแต่คนเตรียมขอเตรียมซื้อได้แล้วพี่น้องเอ้ย มึงดูพุ่นน่ะ ปลูกข้าวปีแรก ฮวงมัน ดู ฮวงข้าวข่อย เม็ดข้าว I plant by myself is my right. เบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะ ทางพุ่นน่ะ ล่มไปเบิดแล้วพี่น้อง ดูพุ่น พวกเจ้าเบิ่งอยู่ทางพุ่นไกลๆ พุ่นล่มไปเบิดละ แก่บ่ทางพุ่น ทั้งนกทั้งหยังกินอยู่พุ่น ยังว่า โอ้ย ตาย สิเกี่ยวข้าวทันบ่นี่ ฝนก็ได้ กะว่าสิ้นเดือนนี้แล้ว บ่กี่มื้อนี่วันที่ 25 อีก 4-5 มื้อ 5 มื้อแล้วสิเกี่ยว ฉันคิดไว้นะพี่น้อง ดู ข้าวงามหลาย เม็ดข้าวดูพุ่นล่ะ นี่คือซูมให้ดูเม็ดข้าวให้เต็มที่นะทุกคนนะ ดู ดู พุ่นล่ะ แก่บ่ลองดู ตรงแก่ตรงบ่แก่นะพี่น้องเนาะ ดูพุ่นล่ะ นี่ข่อยซูมให้พวกเจ้าเบิ่งนี่ ฮวงข้าว อย่าลงมา เอ๊ะ พี่ดังๆ